สวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าส่ง iPhone7+ มาเปลี่ยนจอบอดี้นะคะ แบตแล้วก็กล้องหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้ากันนะคะ สัมผัสได้นะคะ ทัชนะคะ ทัชได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ ปุ่มสั่นทำงานนะคะ ต่อไปกล้องนะคะ กล้องหลังนะคะ กล้องหลัง กล้องหลังใช้ได้นะคะ ไปกล้องหน้า กล้องหน้าใช้ได้นะคะ ปุ่มโฮมใช้ได้ รูชาร์จชาร์จเข้านะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้ได้นะคะ ซิมในเครื่องนี้นะคะ ต่อไปลำโพงบนเซ็นเซอร์แล้วก็ลำโพงล่างนะคะ ลำโพงบนได้ยิน เซ็นเซอร์ตอนโทรดับนะคะ ต่อไปลำโพงล่างนะคะ
ยกเลิก SMS สิทธิพิเศษจาก AIS กด 3 ตรวจสอบ SMS ที่สมัครไว้ทั้งหมด กด 4 ฟังตาม
ลำโพงล่างใช้ได้นะคะ ต่อไป Wi-Fi นะคะ Wi-Fi ใช้ได้นะคะ ต่อไปสแกนนิ้วนะคะ สแกนนิ้วใช้ได้นะคะ นี่นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณมากค่ะ